เดี๋ยววันนี้มาเล่าเรื่องสอบแลบกริ๊งให้ฟังนะครับ รู้จักแลบกริ๊งไหมใครมีประสบการณ์บ้าง อีแลบกริ๊งเนี่ยเวลาสอบเขาจะแบ่งเป็น station station เพียบเลย แต่ละ station เนี่ยเขาก็จะมี product บางอย่างให้เราดูนะครับ เช่น ไข่พยาธิขาอาจารย์ใหญ่ ชิ้นเนื้อผนังลำไส้ เชื้อราแบคทีเรียอะไรเงี้ยต้องส่องกล้องดู แล้วแต่ละ station เนี่ยก็จะมีชุดคำถามให้เราตอบ ไม่ใช่แค่คำถามเดียวนะ 4-5 คำถามต่อ station เราก็ต้องถือกระดาษคำตอบนะครับติดตัวไปตอบ ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นข้อสอบ action นะครับ มันไม่ได้นั่งฝน ทุกคนก็จะไม่ได้ไปสตาร์ทที่ข้อ 1 หมดนึกออกไหมอ่ะสมมติพี่หมออยู่กรุ๊ป1เลขที่ 37 ก็ไปสตาร์ทที่ข้อ 37 แล้วก็ค่อยๆเวียนเปลี่ยนข้อไป แล้วรู้ได้ไงว่าต้องเปลี่ยนข้อแล้ว เขาจับเวลาครับ ข้อหนึ่งก็แค่ 3 นาที แล้วเขาจะมีอีกกริ่งนรกเนี่ยดังเตือนเป็นสัญญาณ หมดเวลาปุ๊บ กริ๊ง พี่หมอมั่นใจเลยว่าอีกริ่งเนี่ยอาจารย์ท่านเลือกมาแบบให้ฟังแล้วประสาทที่สุดยิ่งกว่าเสียงเด็กทารกร้อง จากที่ตื่นเต้นอยู่แล้วเนี่ยพออีกริ่งนี้ดังนะ ทวีคูณครับ ห้องแลบหนาวหนาวนะแต่ทำไมพอสอบเสร็จแล้วเหงื่อแตกวะอ่ะพื้นฐานเป็นแบบนี้เดี๋ยวรีวิวบรรยากาศให้ฟัง อันนี้ถือว่าแนะแนวนักเรียนแพทย์ไปด้วยนะลูก ที่ตาตรึงที่สุดเนี่ยก็คือแลบกริ๊งของไมโครไบโอโลจีแบคทีเรียพยาธิเชื้อราพวกนี้นะครับ ข้อสอบทุกข้อเป็นกล้องจุลทรรศน์หมดเลยอีดอก ตาแตกแน่นอน พอหนูไปถึงนะลูกหนูอ่านคำถามก่อนเลย เป็นการตั้งสติว่าเดี๋ยวกูต้องส่องไปเจออะไร ข้อแรกเนี่ยดีตรงที่ว่าหนูจะได้อ่านคำถามตอนที่มันยังไม่กริ้งอ่ะเหมือนได้เวลาเพิ่มมาข้อนั้นอ่ะประเด็นคือคำถามยาวมากหลายข้อด้วยแค่อ่านก็2นาทีแล้วอะและบางคำถามไม่ช่วยให้เดาอะไรได้เลยครับ สไลด์ที่เห็นเป็นสไลด์ของอะไร ใช้วิธีการย้อมแบบใด คนไข้ติดเชื้อใด ระยะใด วินิจฉัยเป็นอะไร ให้การรักษาอย่างไร ไม่ช่วยอะไรเลย แล้วนี่ให้เวลา 3 นาทีจริงเหรอ แค่เขียนตอบยังไม่ได้ส่องกล้องนี่หมดเวลาแล้วนะ แล้วหนูนึกถึงตอนสอบ histopathology ดิ เป็นสไลด์ชิ้นเนื้อหมดเลยนะครับคำถามแรกของทุกข้อก็คือ สไลด์ที่เห็นเป็นชิ้นเนื้อของอวัยวะใด <laughs> อีดอกเหมือนกันทุกอวัยวะเหรอ แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วลูก หนูเลือกมาเรียนแล้วนี่ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ไม่ได้บอกใช่ไหมล่ะว่ามีแลบกริ๊งอะกริ๊งอีดอกเริ่มแล้วครับ ทุกคนเอาตามส่องกล้อง ความช็อกคือข้อแรกอะในกล้องไม่มีอะไรเลยอีดอก อาจารย์ท่านไม่ได้หาเอาไว้ให้ก่อนครับ แต่ถ้าเป็นแบคทีเรียเชื้อราดีหน่อยหาง่าย เชื้อมันมีเยอะครับ เลื่อนไปเจอฟิลยังไงก็เจอเชื้อ แต่ถ้าข้อนั้นเป็นไข่พยาธิอ่ะอีดอก บางทีทั้งสไลด์อะมีไข่ใบเดียว บางคนหาไม่เจอครับข้อแรกชิบหายเลย อีกคนต่อไปซวยด้วย บางคนหาเจอครับเดชะบุญ แต่พอกริ้งแม่งเลื่อนสไลด์ทิ้งก็มี แบบว่าชาตินี้กูจะไม่ลำบากคนเดียว อีกคนต่อไปมึงจะไม่ได้เห็นไข่พยาธิง่ายๆมึงเป็นคนเลวนะลูก แล้วรู้เลยว่าข้อไหนใครหาอะไรไม่เจอเนี่ยเพราะว่าพอมีเสียงกริ๊งอาจจะมีเสียงกรี๊ดด้วย เขาเลยไม่เรียกแลบกริ๊งเขาเรียกแลบกรี๊ดบางทีเลื่อนหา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 อยู่ เจอละกริ๊งพอดีกรี๊ดเหมือนกัน ไม่รู้เมื่อกี้กูไฟหาทำไมครับ ตอบไม่ทันอยู่ดี เป็นการสอบที่เหนื่อยมากเลยอ่ะทุกครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดในแลบกริ๊งก็คือ ข้อพัก กูได้พักหายใจ 3 นาที ยกมือขึ้นอภิวาทเลยอ่ะเป็นความกรุณาของอาจารย์ท่านอย่างยิ่ง ส่วนแลบกริ๊งที่อีดอกที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับแลบกริ๊งอันสุดท้ายอ่ะที่มันรวมทุกภาควิชาไว้ด้วยกันนะคือหนูต้องครองสติดีๆเลยนะลูกเพราะมันจะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยแบบโอ้โห กำลังส่องเนื้อเยื่อสมองอยู่ดีๆ กริ๊งกลายเป็นแขนอาจารย์ใหญ่ละ กริ๊งอีกทีไปส่องคริสตัลนิ่วในไตละ ปรับอารมณ์ไม่ทันครับ จบแล้วแล็บกริ๊งแค่เล่ายังเหนื่อยเลย เดี๋ยวตอนต่อไปมารีวิวสอบ OSCE กันคณะแพทย์มีสิ่งนี้ด้วย คณะอื่นมีไหมครับ